ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าสีทองเนี่ยเราสามารถผสมได้เองไหม สีทองเนี่ยจริงๆเราก็สามารถที่จะผสมได้เองนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเสียเวลา แล้วก็ความที่เป็นเงางามของมันเนี่ยบางทีมันต้องใช้พวกผง pigment ในการมาใส่เพิ่มอะไรประมาณนี้ ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเรามีสีแบรนด์ยี่ห้อดีๆนะครับที่ทำสีทองออกมาให้เราใช้ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำสีทองที่ผมใช้อยู่นะครับ3สีตัวนี้ เผื่อว่าเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้ดูอะไรประมาณนี้ครับ อันแรกเลยก็จะเป็นสี Royal Gold นะครับของไทโทน อันนี้ไทโทนทำออกมาค่อนข้างสวยเลย ถ้าใครสนใจนี่ก็ลองไปหาซื้อได้ที่เพจไทโทนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่า เหมือนสีมันนอนก้นนะครับ ดังนั้นผมต้องเอาอะไรลงไปคนมันก่อน ผมว่าจริงๆไทโทนอะไรก็ดีนะ แต่จะมีเรื่องเนี้ยนิดๆหน่อยๆพวกเนี้ยที่แบบนี่สุดท้ายต้องใช้ไม้คนสีนี่นะครับ ตรงก้นนี่เป็นก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองคนดูก่อน โอเคครับ คนไปพอสมควรละ เดี๋ยวเราจะตักสีขึ้นมา โอเค แล้วเดี๋ยวลองมาเทสสีดู อันนี้สี Royal Gold นะครับ จะประมาณนี้ Royal Gold นะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย สีจะค่อนข้างให้ความรู้สึกหนักๆ ดูมันแบบหรูหราตามชื่ออะไรแบบนี้อยู่เหมือนกัน ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะ แต่มันเหมือนสีที่แบบสีทองในงานจิตรกรรมอะไรแบบนี้ ส่วนตัวผมว่าดูดีเลย Royal Gold นี่นะครับ สี Royal Gold จะประมาณนี้ อันนี้สียังไม่แห้งนะครับ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับพวกสีที่ใช้งานพวกจิตรกรรมอะไรพวกนี้ครับ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน ผมว่าสวยดีนะ สำหรับผมผมว่าสวยดี ต่อมาก็จะเป็นสี Greedy Gold นะครับของ The Army Painter ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสีสูตรน้ำที่ผมชอบใช้เหมือนกัน สีทองสีนี้ผมใช้ทำในหลายวิดีโอนะครับ อย่างพวกบาบาทอสพวกอะไรพวกนี้ผมก็ใช้ อันนี้ส่วนตัวผมชอบมากเลย เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่า Greedy Gold สีจะออกมาประมาณไหน เมื่อเทียบกับ Royal Gold ของไทโทน โอเค สีตรงกลางสีที่2นี่สีนี้คือ Greedy Gold นะครับ ของ The Army Painter จะสังเกตว่าสีมันจะออกไปในทางทองที่เป็นโทนสีส้มๆมากกว่า ส่วนทองที่เป็นสีเหลืองของ Royal Gold แบบนี้นี่มันจะออกแนวแบบทองแบบจิตรกรรมนิดนึงนะครับ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าผมว่าก็สวยทั้งสองอันแหละ แต่ส่วนตัวผมชอบใช้สีส้มแบบของ Greedy Gold มากกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนที่3ของเราคือ Bright Gold นะครับของ The Army Painter War Paint เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า Bright Gold เนี่ยจะให้สีสันออกมาประมาณไหน โอเค สีนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Bright Gold ที่เราเพิ่งทาไปเมื่อกี้นี่เอง จะสังเกตได้ว่า Bright Gold เนี่ยมันไม่ได้ออกทางส้มๆเหมือน Greedy Gold เนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะออกทางเป็นเหลืองๆ แล้วก็ค่อนข้างจะใสมากกว่า ส่วน Royal Gold เนี่ยมันจะเป็นทองแบบทองทองอะครับ ทองแบบโกคอสอะไรแบบนั้น <laughs> มากกว่า ส่วนอันนี้เป็นทองสว่างนะครับ เป็น Bright Gold ตามชื่อเลย ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่าสำหรับคนที่อยากจะหาสีทองมาใช้เนี่ย ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเลือกใช้สีทองแบบไหนดี ผมแนะนำสีทองอีกแบบนึงคือสีทองของ Citadel Citadel เนี่ยครับ ผมไม่บอกเบอร์นะว่าเบอร์ไหนดี แต่ผมแนะนำให้คุณลองไปเลือกดูก่อน Citadel เนี่ยสีเยอะอย่างกับเสื้อสั่งตัดนะครับ <laughs> รับรองว่ามันจะต้องมีสีทองแบบที่ถูกใจคุณแน่นอน แล้วก็สีทอง Citadel เนี่ยก็คุณภาพดีมากๆเลยด้วย Citadel ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ Royal Gold ของไทโทนครับ ไทโทนมีโปรโมชั่นสั่งซื้อเกิน 3 ขวดเขาจะส่งฟรีนะครับ แล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นสีโลหะนี่น่าจะ100 110 บาทหรือไงเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ละ ก็นับว่าถูกอยู่นะครับ แล้วก็ค่าส่งก็ไม่คิดด้วย ผมว่าโอเคเลยแหละ ก็โฆษณาไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาจะเมตตา <laughs> โอเคสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามนะครับ พร้อมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆจากทางเราภายหลัง แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ